สบายดี สบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanya YouTuber มื้อนี้ข้อยจะมารีวิวเว็บไซต์ชื่อว่า coinpayz นะทุกคน วิธีสมัครก็คือเข้ามา register เนาะสมัครเลย ลิงก์ข้อยจะมาแปะไว้ที่กล่องคอมเมนต์กับกล่องวิดีโอด้วยทุกคน ถ้าว่าทุกคนกดเข้ามาแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้นะทุกคน หลังจากเข้ามาสมัครแล้ว เข้ามาใส่ Gmail ใส่ชื่อ ใส่ password แล้วก็ password สองตัวนี้แนะนำให้6หา8ตัวคือกันนะทุกคนสองตัวนี้แล้วก็ติ๊กตัวนี้นะทุกคน แล้วมันบอกว่าให้เบิ่งรูปที่ปิ้นหัวตัวนี้เนาะทุกคนปิ้นหัว แตะเลย หลังจากแล้วก็สมัครเลยนะทุกคน ตัวนี้มันเตือนให้ว่าห้ามสมัครหลาย ID ในเครื่องเดียวกันเนาะมันจะแบนเราเนาะโอเค หลังจากสมัครแล้วมันให้ล็อกอินนะทุกคนใส่ Gmail ที่เราตั้งใส่ password แล้วก็แก้ captcha ที่บอกว่าปิ้นหัวเนาะทุกคน ตัวนี้เลยปิ้นหัวยีราฟแล้วล็อกอินเลยทุกคน หลังจากที่เราเข้ามาล็อกอินแล้วปุ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะตัวนี้คือมันให้อันนี้มันโปรไฟล์เราเนาะโปรไฟล์เราโอเค ตัวนี้แม่น Offer Wall ที่ถ้าทุกคนฮู้เฮ็ดเกี่ยวกับ Offer Wall หรือแบบสอบถามเนาะมันจะได้หลายเนาะข้อยบ่เก่งเนาะเกี่ยวกับตัวนี้ก็ไปเบิ่งวิธีเคลมเหรียญเนาะเข้าไป3ขีดแล้วเนาะทุกคน ตัวนี้แม่นมันจะรวมให้เราบ่มันจะรวมที่เราเคลมเหรียญมันจะรวมอยู่นี่เนาะไปเบิ่งวิธีการถอนเลยเนาะทุกคนไปเบิ่งวิธีการถอน ตัวนี้เลย withdraw แล้วมันจะให้เราเลือกเนาะติ๊กตัวนี้เลยเลือก อันนี้แม่น faucetpay เนาะข้อยแนะนำกระเป๋าตัวนี้เนาะ faucetpay มันจะถอนขั้นต่ำแล้วก็ค่ามันจะบ่มีค่าธรรมเนียมจะบ่มีค่าธรรมเนียมเนาะบางเว็บ มันก็มีค่าธรรมเนียมที่น้อยบางเว็บก็บ่มีค่าธรรมเนียมเลย อันนี้กระเป๋า Payeer BSC กระเป๋าโดยตรงเนาะกระเป๋าโดยตรงคือ Trust Wallet บ่ Binance บ่ประมาณนี้แหละทุกคนข้อยแนะนำใช้กระเป๋า faucetpay เด้อทุกคน แตะที่ faucetpay เลย หลังจากนั้นเรามาเลือกเหรียญเนาะตัวนี้เลย มันมีหลายเหรียญเนาะทุกคน เว็บ coinpayz แล้วแต่ทุกคนมักเนาะ สมมุติว่าข้อยสิเอา USDT TRC20 เนาะ ตัวนี้เลย ขั้นต่ำในการถอนก็คือ 1,000 คอยเนาะ แล้วก็บ่มีค่าธรรมเนียมนะทุกคน โอเค อันนี้แม่นใส่อีเมลของ faucetpay เนาะทุกคน ที่อีเมลที่ทุกคนสมัครกระเป๋า faucetpay มาใส่อยู่นี่ มันจะง่ายเนาะ เพราะว่าเว็บตัวนี้มันบ่เอาลิงก์ของกระเป๋าเหรียญเนาะ มันเอาแต่เมลของ faucetpay โอเค แล้วก็กดถอนเลยเนาะทุกคน ภาพรวมก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน โอเค ไปเบิ่งประวัติข้อยถอนเลยเนาะ ทุกคน มันลบประวัติข้อยถอนเนาะทุกคน แต่ว่าอันเว็บตัวนี้มันถอนได้จริงเนาะทุกคน ข้อยถอนมาหลายเทื่อแล้ว เว็บเป็นเว็บเก่าเนาะ ข้อยไปเบิ่งประวัติมันบ่มีเนาะ โอเค มาไปเบิ่งตัวใหม่เนาะ รีเฟอรัลเลย รีเฟอรัลคือการแนะนำเพื่อนเนาะ ตัวนี้เลยทุกคน กดคำว่าตัวนี้ ก๊อปปี้นี้ แล้วก็ตกลงเนาะทุกคน ก๊อปปี้ แล้วก็ไปวาง ส่งให้ไผก็ได้เนาะ ทาง WhatsApp ทาง Facebook TikTok ทุกอย่างเนาะ ที่เฮามี แล้วโพสต์ลงไป เว็บตัวนี้บอ อกกับเจ้าเลยว่าเว็บสายฟรี บ่มีการลงทุน บ่ต้องลงทุนเนาะ ຫຼິ້นฟรีเท่านั้นเนาะ โอเค ตัวนี้มันบ่มีเปอร์เซ็นต์เนาะ มีแต่เฮาหลิ้นไปฟรีเนาะ โอเค การแนะนำเพื่อนมันบ่ให้เปอร์เซ็นต์เนาะ ไปหาวิธีรายได้เสริมเนาะ หาวิธีเลย หารายได้คือตัวนี้นะทุกคน กด Daily Bonus เนาะ ทุกมื้อเฮาเข้ามากดตัวนี้เลย คือเก่าเนาะทุกคน กดรูปที่ว่ามันปิ้นหัวเนาะ ปิ้นหัว ตัวนี้เนาะ ปิ้นหัว แล้วกดเคลมเนาะ มันสีเขียวมันจะ Daily Bonus เนาะ เคลม Daily Bonus มันจะขึ้นมาแบบนี้ มันจะให้เฮา มันจะถอยหลัง 13 ชั่วโมงเนาะทุกคน แล้วเข้ามากดใหม่ โอเค ตัวนี้มันจะได้ตามที่กำหนดเลยเนาะ 1 Energy 0.2 Earning Bonus โบนัสที่เฮาหาเนาะ ได้ 0.2 อันนี้ 5 ประสบการณ์เนาะ โอเค ไปเบิ่งสามขีดแล้วเนาะ ตัวใหม่เลย เข้าไปโปรเซสเนาะ เฮามาเข้ามาโปรเซสเนาะ มันจะนับถอยหลังเนาะ มีแต่กดเคลมเนาะทุกคน ตัวนี้เลย แล้วมันจะบอกว่า 40 กับ 2 เนาะ 4 ตัวนี้เลย 4 10 2 แล้วก็เข้ามาที่เคลมเนาะ โอเคนะทุกคน เราจะได้ 50.05 เนาะ โอเค กดโอเคเลย จะมีโฆษณาเด้งเนาะ มีแต่กดคูณออกเนาะ กดกลับออกเนาะ มันจะให้เวลาเรา 4 นาที 4 นาที 5 นาทีแหละทุกคน เราจะได้ 50.05 ປົກກະຕິມັນຈະໄດ້ 50 ເນາະທຸกคน ເພາະວ່າ 0.5 ຄືເຮົາເຄມໂບນັດແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະມື້ນະ ຢູ່ນີ້ນະທຸກຄົນ ຢູ່ນີ້ເລີຍ ທີ່ເຮົາເຄມ Daily Bonus ເນາະ ມັนจะให้แบบว่าเพิ่มเลเวลໃຫ້ເຮົາເນາະ. ຖ້າເຮົາຕ້ອງໄດ້ເກັບ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ກົດທຸກມື້ເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ກົດ ມັນຈະເລີ່ມຕົ້ນເປັນສູນຄືເກົ່າເນາະ ມັນຈະບໍ່ເພີ່ມເລເວລໃຫ້ເຮົາ. ຖ້າເຮົາກົດທຸກມື້ທຸກມື້ ເລເວລມັນຈະເພີ່ມຂຶ້ນ ເພີ່ມຂຶ້ນ ເພີ່ມຂຶ້ນ ແຕ່ຖ້າວ່າເຮົາມື້ໃດມື້ໜຶ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ກົດ ມັນຈະຫຼຸດລົງເນາະ ຈະເລີ່ມຈາກສູນເລີຍ ຕັດຈາກສູນເລີຍ. ໂອເຄ ຫວັງວ່າທຸກຄົນເຂົ້າໃຈເນາະ. ອັນນີ້ Offer World ເນາະ ແບບສອບຖາມ ແບບສຳຫຼວດເນາະ ຂ້ອຍບໍ່ຖະໜັດ. ອັນນີ້ PC ເນາະ ມັນໃຫ້ 10 ຄັ້ງເນາະ. ແລ້ວກະກົດຕົວນີ້ເນາະ ເຮົາເບິ່ງເວັບໄຊ 10 ວິ ເຮົາຈະໄດ້ 20 คอยน์ເນາະ ກົດເຂົ້າໄປເລີຍ ວິວ. ຕົວນີ້ນະທຸກຄົນ ມັນນັບຖອຍຫຼັງ 4 3 2 1 ເນາະທຸກຄົນ. ໂອເຄ ແລ້ວມັນບອກວ່າໃຫ້ຄລິກຮູບກັບຫົວເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ໝາກັບຫົວນີ້ເນາະ ຕ້ອງມີສີແດງແຕະຢູ່ນີ້ເດີທຸກຄົນ ແລ້ວກະ Verify ເນາະ. ໂຄສະນາຫຼາຍ ກັບເນາະທຸກຄົນ. ເດ້ທຸກຄົນ ໄດ້ 20 คอยน์ ກົດໂອເຄເລີຍ. ໄປເບິ່ງຕົວໃໝ່ເນາະ ເຂົ້າສາມຂີດເລີຍ. ອັນນີ້ Short Link ນະທຸກຄົນ Short Link ມັນໃຫ້ 59 ຄັ້ງເນາະ Short Link 59 อัน ถ้าเฮาเฮ็ดเบิด เฮาจะได้ 6,000 คอยเนาะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ 177 ประสบการณ์ก็คือเฮาลิ้นหลาย เฮาจะได้เลเวลหลาย แล้วก็เงินเฮาก็สูงขึ้น ตามที่เฮาเคลมเนาะ โอเค อันนี้ Short Link เนาะ ช็อตตัวนี้เฮาจะได้ 125 ต่อครั้งเนาะ มันให้มื้อหนึ่ง 10 ครั้งเนาะ มันมีหลายเนาะ Short Link มันให้คะแนนคอยหลายเนาะ เว็บตัวนี้มันให้เหรียญก็คือเหรียญคอย แล้วเฮาไปแลกเอาเป็นเหรียญคริปโตเนาะ โอเค ไปตัวอื่นเนาะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดมันสิยาว ตัวนี้ mining นะ ขุดเนาะ ลองเข้าไปเลย โอเค น่าจะเฮามี energy ที่เฮาไปเคลมเหรียญแล้วก็แก้ Short Link เนาะ แล้วเฮามาขุด โอเค ตัวนี้คือเกมเนาะ เกมมันเป็นเกมเอาเหรียญที่เฮาอยู่ในเว็บนี้ไปเล่นเกมเนาะ ลงทุน ข้อยบ่แนะนำเนาะ ย้านเสียเหรียญ เอา อันนี้แม่น achievement คือประสบการณ์ คือแบบที่เฮาเล่นผ่าน คือเฮาแก้ Short Link แก้เคลมเหรียญเนาะ ถ้าเฮาตามกำหนด มันบอกว่าถ้า 20 process 20 ครั้งเนาะ หรือว่ากด process 20 ครั้ง เฮาจะได้ 50 คอย แล้วก็ 2 energy เนาะ โอเค หวังว่าทุกคนเข้าใจ ตัวนี้มีแต่ทุกคนอ่านเบิ่งเนาะ ตัวนี้ 10 PTC เบิ่งโฆษณา 10 ครั้งเนาะ จะได้ 20 ถ้าครบกำหนดก็ได้มาเคลมได้เลย โอเค ก็มีแต่ส่ำนี้นะทุกคน ถ้าว่าฮอด 1,000 คอยเนาะ สามารถถอนได้เนาะ ข้อยเคยเล่นหลายเทื่อละ เว็บตัวนี้มันถอนได้เนาะ ถอนได้ 100% โอเค มันจะเข้ากระเป๋า FaucetPay ทันทีเลย เอาละเนาะทุกคนเนาะ คลิปของข้อยเป็นคลิปการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆ บ่มีการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนศึกษาให้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอขอบใจ บ๊ายบาย